เชื่อว่าวันนี้คนนี้คือคนที่แฟนกอล์ฟไทยทุกคนเอาใจช่วยมากที่สุดครับ ตำแหน่งธงอยู่หน้านะครับ หน้าซ้าย เยี่ยมมากครับ ยิงผ่านธงเข้ามาอย่างแม่นยำ 136 หลา เยี่ยมมากครับ มีโอกาสที่จะลุ้นพัตต์เดียวอีกแล้ว ไปดูจีโน่ครับ พัตต์เบอร์ดี้ที่หลุม 8 เยี่ยมมากครับ ขึ้นมา3 under par ไปดูจีโน่ เมื่อสักครู่นี้เข้าใจว่าไหลหลุดไปในบังเกอร์ แต่ว่าไม่ตกแล้วครับ อยู่ในมุมที่ดีเลย เมื่อสักครู่นี้มุมกล้องอยู่อีกด้านหนึ่ง ขึ้นมาดูดีอีกแล้วนะครับ เหล็กคมมากๆเลย เยี่ยมมากครับไม่พลาด เสียโบกี้มาได้คืนทันทีเช่นเดียวกัน ขึ้นมา3 under par อย่างเก่าครับ เยี่ยมมากครับ ทำได้จริงๆ 2 ได้ติดต่อกันขึ้นมา 4 under นะครับ เราตามจีโน่กันต่อ ลูกไหลไปตกในบริเวณ sand wedge นะครับ แล้วก็ขึ้นมา on สวยมากครับ เอาละมีโอกาสที่จะเก็บอีกหนึ่งเบอร์ดี้ขึ้นมาสวยจริงๆ เป็นพัตต์ทางขึ้นนะครับ ยังไงน่าจะมีขวาในหลุม เพื่อขึ้นมา 5 under เยี่ยมมากครับ กริปสีชมพู เยี่ยมครับ ดูดีครับ แต่ว่าหมดแรงซะก่อน เสียดายแทนครับ ให้น้ำหนักมาไม่พอไม่เป็นไรครับ 5 under นะครับ จาก 6 เบอร์ดี้ 1 โบกี้ ถือว่าเป็นสกอร์ที่ดีอีกครั้งหนึ่งในรอบแรกของจีโน่